หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย CANDID CAFE ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ตอนนี้พักเรื่องโอเลกุน่าโซชากับโค้ชใหม่เอาไว้ก่อน ติดตามเนื้อหาของนักเตะและส่วนอื่นกันบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมพูดคุยกันในไลฟ์ยิงยาวเมื่อคืนที่ผ่านมา หก ชั่วโมงเต็ม สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับ ดูจะเป็นปัญหาต่อเนื่องที่ค้างเติ่งมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลกับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่จะมาช่วยยกระดับแผงแดนกลางให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ โดยแฟนบอลนั้นเบื่อกับฟอร์มของเฟร็ดเต็มที หลังเจ้าตัวไม่สามารถฉายแววเหมือนที่เล่นกับทีมชาติบราซิลออกมาได้ เป้าหมายของยูไนเต็ดอย่างเดแคนไรท์ดูจะเป็นเรื่องยากขึ้น เมื่อเวสต์แฮมแสดงทีท่าชัดเจนว่าไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะให้กับทีมคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมของเดวิดมอยกำลังบินสูงในตารางคะแนน และมีผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยไรซ์เป็นห้องเครื่องคนสำคัญ รายงานจากต่างประเทศระบุว่าเวสต์แฮมยังผ่อนคลายกับสถานการณ์ของมิดฟิลด์คนเก่ง แม้เพิ่งจะปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ไป ซึ่งเขายังเหลือสัญญากับทีมถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และไม่ต้องการรับเงินค่าตัวมหาศาลที่ทีมอื่นจะจ่ายมา พวกเขาต้องการขยับไปอยู่เป็นท็อป เจ็ด ของพรีเมียร์ลีก นายใหญ่แฮมเมอร์อย่างเดวิดมอยยืนยันว่าเขาไม่สนใจต่อกระแสข่าวการย้ายทีมของนักเตะ และห้องเครื่องทีมชาติอังกฤษยังมีความมุ่งมั่นกับต้นสังกัดเต็มเปี่ยมเวลานี้ ต่อเนื่องที่มิดฟิลด์คนสำคัญของทีมอย่างปอล ป็อกบา กับสภาพร่างกายที่ไม่ดีเอาซะเลยตลอด หนึ่งถึงสอง ปีหลัง ที่บาดเจ็บหลายหนช่วยทีมไม่ได้ต่อเนื่อง อย่างที่ทุกท่านทราบไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะต้องพักประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์ อาการบาดเจ็บเกิดในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศส และเจ้าตัวก็ส่งข้อความถึงแฟนๆว่า สวัสดีทุกคน หวังว่าพวกคุณจะสบายดีนะ อย่างที่คุณเห็นผมได้รับบาดเจ็บ แต่หวังว่ามันจะไม่เลวร้ายเกินไป อาจจะทำการสแกนอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อดูว่ามันเลวร้ายแค่ไหน แต่พวกเราจะกลับมาแข็งแกร่งดังเดิม สำหรับเรื่องสัญญาใหม่ที่ยังคาราคาซังอยู่นั้นบางกระแสบอกว่าไม่ต่อแน่นอน แต่บางกระแสยังให้ความหวัง รายงานจากเลกิปสื่อฝรั่งเศสในกลุ่มเทียร์สี่ระบุว่าถ้าจะต่อสัญญาออกไปตัวนักเตะจะต้องการค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรและในลีก ซึ่งตอนนี้นักเตะที่รับอยู่สูงสุดคือคริสเตียโนโรนัลโดที่ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ รายงานเรื่องดังกล่าวขัดแย้งกับความรู้สึกของแฟนบอลที่มองว่าปอล ป็อกบา มีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร บางเกมดีสุดๆ บางเกมก็แย่ไปเลย จึงไม่เหมาะกับค่าเหนื่อยระดับสูงเช่นนั้น สัญญาปัจจุบันของป็อกบารับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ คู่หูทีมชาติฝรั่งเศสอีกหนึ่งคนที่ขาดหายไปอย่างราฟาเอล วาราน เจ้าตัวต้องพักประมาณหนึ่งเดือนหลังบาดเจ็บในเกมกับอตาลันตา และถือเป็นความเสียหายใหญ่หลวงของพลพรรคผีแดง เพราะข้อมูลจากต่างประเทศระบุว่าเมื่อยูไนเต็ดมีวารานในสนาม มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าเกินหนึ่งเท่าตัว หก เกมที่วารานลงเล่นชนะได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราเสียประตูต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด และ สอง เกมที่เก็บคลีนชีทได้ในซีซั่นนี้เกิดจากการที่มีเขาอยู่ในสนามครับ แต่เมื่อไม่มีวารานนั้นชนะได้เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเสียประตูต่อเกมมากถึง สองจุดแปด ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลย และแต้มที่คว้าได้ห่างกันเกินหนึ่งเท่าตัว ราฟาเอล วารานเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมมากคนหนึ่ง แต่เขามักจะเจอปัญหาบาดเจ็บติดตัวอยู่เรื่อยๆ นี่อาจจะเป็นอุปสรรคในการใช้งานของเขา รวมถึงข่าวบางกระแสก็บอกว่าโอเลกุนนาร์ โซชา มักจะเร่งใช้นักเตะเร็วกว่ากำหนดในการคัมแบ็ก ทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำมาแล้วหลายครั้ง เอดิสัน คาวานี่ที่ถอนตัวจากทีมชาติอุรุกวัยไป และกำลังรักษาตัวอยู่นั้น ให้สัมภาษณ์ถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างคริสเตียโน โรนัลโด ที่เป็นทั้งต้นแบบและแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน โรนัลโดไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาราฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงวิธีการจัดการที่ยอดเยี่ยม กับความเป็นดาราของเขาในเรื่องของอาชีพนักฟุตบอลด้วย ได้เห็นวิธีการที่เขาฝึกซ้อมในแต่ละวัน เป็นเรื่องที่ดีจริงๆ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่ผมเล่นด้วย มันยิ่งกระตุ้นตัวผมมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ทุกคนได้เห็นเราเล่นร่วมกันแล้ว มันสวยงามและออกมาดีมากๆ เราจะทุ่มเท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทีม หวังว่าเราจะแบ่งปันช่วงเวลาในสนามต่อไป และมอบชัยชนะให้กับแฟนบอลแมนยูแต่ทุกคน วันนี้อาจจะข่าวน้อยหน่อยครับ และวิดีโออาจจะสั้นไปบ้าง แต่ก็นำมาฝากกันเช่นเดิม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราด้วยดีเสมอมา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย